อ่าวันนี้เราก็มาดู น้ำยาลงจานนะครับ น้ำยาทาจาน ทาไว้แล้วก็แทงลูกแทงลูกยืนนะครับผม อ่า นี่ครับขวดตัวน้ำยาก็ประมาณนี้ครับ เป็นอย่างนี้แหละ อ่า เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมจะลองทาให้ดูแล้วลองเขย่าให้ดูมันใช้งานยังไงนะครับผม อ่า นี่ครับ วิธีทาก็ เราก็เอานิ้วโป้ง ปิด แล้วเขย่าตัวยา ให้ตัวยามันติดที่ นิ้วโป้งแค่นั้นเองครับนี่ครับ อ่า ติดแค่นี้พอครับ แล้วก็ป้ายนะครับ อ่า ไม่ไม่มีคราบนะครับ สังเกตดูครับ ไม่มีคราบครับ ใสนะครับ ใสไปเป็น เนื้อเดียวกับจานเลยนะครับ รอสักพักก็มันแห้ง ตัวนี้ก็ เอาไปแอบแอบทาไปหลอยทาจานเขานะครับ ไปหลอยทาจานเขาเวลาเจ้ามงเจ้ามือเขาวางไว้ ไปหลอยทาหรือเรามีเทคนิคอะไร ที่จะไปทาเขาได้ก็ คือหนึ่งเช็ดไม่ออกครับผม ต้องใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างเล็บ เช็ดถึงจะออก แต่เอาผ้าเอาอะไรลูบไม่ออกนะครับ ยิ่งเช็ดยิ่งเหนียว เจ้าเจ้าเจ้ามือยิ่งเช็ดยิ่งเหนียวครับผม อ่า หลงทางแล้วทีนี้แต้มไปไหนไม่รู้ อ๋อนี่นะครับ อ่า มาลองลองเขย่าดูครับ ผมเขย่าลองเขย่าให้ดู อ่า นี่ครับ คือเราเราจำเราจำจุดไว้ให้ไว้ให้ดี เราทาไว้จุดไหน เราจำไว้ให้ดีทีนี้เจ้าพอเจ้ามือวาง วางตัวไหนแทงตัวนั้นครับผม แทงตัวอยู่ อ่า อันนี้ผม ผมวางไว้ที่หกนะครับ วางไว้หกตัวนี้ อ่า แล้วผมลองเขย่าให้ดู อ่า หกอยู่นะครับ หกยังอยู่เหมือนเดิม อ่า แล้วก็มา อ่า สมมติวางเอี่ยวเขาเจ้ามือเขาวางเอี่ยว อ่า ลองเขย่า ลองเขย่าให้ดู นี่นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า เข้าไปมันก็ติด ยืนตัวไหนก็แทงตัวนั้นแหละครับ สมมติตั้งสี่ซอง สี่ซองก็เล่นสี่เลยครับ แทงสี่เลย สี่ซองนะครับ อ่า เวลาเราจะให้ออกจากจุด เรา เท เท เทให้มันจะมันจะไปเตะ เห็นไหมครับ เทเตะออกจากจุดนะครับผม เท อ่า สมมติมันติดเนี่ยใช่ไหมอ่า ติด เวลาเราจะให้มันออกจากจุด เราก็เท เทออกไปให้มัน คล้ายๆว่าเท เทให้มันเตะออกนะครับ เทให้มันเตะไปเตะตัวนี้ออก อ่า เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ตัวยาก็ขวดประมาณนี้ ใครอยากได้ยังไงสนใจยังไงก็ โทรมาได้ครับ โทรมาสอบถามโทรมาสั่งก็ได้ โทรมาโลดครับคนอีสานครับคนอีสานบ้านเฮานี่แหละ โทรมาสอบมาถามกันได้ครับ บ่ให้บ่ได้หรอกครับ นี่แหละครับขวดน้ำยา เว้ากันง่ายครับเว้าง่ายขายของคนอีสานบ้านเฮา แล้วก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ผมก็เอาจบส่วนนี้แล้วครับ สวัสดีครับช่างเมครับผมเบอร์โทรก็สิทิมไว้ให้ใต้คลิปแล้วครับ คือสิจดเอาก็ได้ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้าครับผม อันจากได้ก็โทรมาถามสอบถามก็ได้ครับ มีหลายอย่างกล้องจับเสียง กล้องจับทรงกล้องจับเสียง โอ้หลายอย่างโทรมาถามได้ครับ ตามเบอร์ละ ขอบคุณครับ